วันนี้เราจะมาฟาร์มหาเงินกันนะครับ นี่คือที่ประจำที่ผมฟาร์มหาเงิน หา Disco นั่นแหละครับ มันไปแอบอะไรอยู่มุมนู้นวะนะ ดวงสวยแท้ไม่ drop เลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่ของไม่แรงก็แนะนำไปหลุมดำก่อนก็ได้นะครับ ที่นี่มันอาจจะ มันตีแรงไหมมันตีไม่แรงแต่มันจะมีมอนที่ตีแล้วติด ติดนิ่งติดสถานะนิ่ง ไอตัวใหญ่ๆมันจะน่าเบื่อ อันนี้คืออีกที่หนึ่งนะครับ แผนที่ฟาร์มมันจะอยู่ใต้ๆแถวๆทาลิปอะครับ เดี๋ยวผม วิ่งไปถึงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่ามันเยอะขนาดไหน